สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์คลิป Reels ใน IG เนาะสำหรับใครที่อยากได้ยอดไลค์เยอะๆนะคะ ก็สามารถใช้วิธีนี้ไปเพิ่มกันยอดกันได้เลยนะคะ เว็บไซต์ที่เราใช้ในวันนี้นะคะก็คือ SPE SMM นั่นเอง วิธีการเข้าสู่เว็บไซต์ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์ได้เลยนะ เราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วก็ให้ทุกคนนะคะ มาสมัครสมาชิกกันก่อนได้เลยนะคะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ให้กรอกข้อมูลตามนี้ได้เลย ชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่าน แล้วก็ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลยนะ แต่ถ้าใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วก็สามารถที่จะสมัครใช้งานผ่านบัญชี Gmail กันได้เลยนะคะ และเนื่องจากเราได้สมัครสมาชิกไว้แล้วเนาะก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยดีกว่านะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคนก็จะอยู่ที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่แบบนี้เลยเนาะก็จะมีหมวดหมู่และบริการให้เลือกกันเยอะแยะแบบนี้เลยนะคะสำหรับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาใช้งานก็ให้มาเติมเงินก่อนที่จะซื้อบริการต่างๆเนาะช่องทางการเติมเงินนะคะ มีให้เลือกแค่ 3 ช่องทาง ช่องทางแรกคือการสแกน QR code นะคะ ช่องทางที่2ซองอังเปา wallet และช่องทางที่3 True Money Wallet เนาะสะดวกช่องทางไหนใช้ช่องทางนั้นในการเติมเงินเข้าสู่เว็บไซต์กันได้เลย ให้อ่านคำแนะนำก่อนนะคะ ก่อนที่จะเติมเงินนะคะ เมื่อทุกคนเติมเงินกันเสร็จแล้วก็ให้มาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่นะแล้ววันนี้นะคะจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์คลิป Reels เนาะก็เลือกไปที่ IG ตรงนี้ก่อนได้เลยนะคะ เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการเราใช้เป็นรวบรวมบริการที่รวดเร็วแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็ให้ทุกคนกลับไป Copy Link นะคะ หน้า IG ของเรานะคะหรือหน้าโพสต์ IG ของเรานั่นเอง นี่ Copy Link ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ให้นำลิงก์มาวาง ใส่จำนวนที่เราต้องการเนาะเราแค่ 50 ก็พอนะคะ เวลาเฉลี่ยของเราคือ 5 ชั่วโมง 55 นาที แต่ความจริงอาจจะไม่ถึงก็ได้เนาะ ค่าใช้จ่ายแค่ 1.08 นะคะ จากนั้นให้กดส่งได้เลย เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะ และระหว่างที่เรารอออเดอร์นะคะ เรามาดูบริการอื่นๆของทางเว็บดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะคะ ต่อมาเรามาดูที่บริการก่อนเนาะ ช่องบริการนะคะ ก็จะรวบรวมไว้ให้หมดเลยนะคะ ทั้ง เรทราคาคำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุดราคาแล้วก็เวลาเฉลี่ยเนาะตรงนี้ก็จะรวบรวมเลยทุกบริการเลยมีให้เลือกมากกว่า 200 รายการเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของประวัติการสั่งซื้อนะคะสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเองก็เข้ามาเช็คผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะคะ มีทั้งรหัสบัญชีลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณคงเหลือบริการแล้วก็สถานะออเดอร์แบบนี้เลยนะคะลิงก์สามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยว่าเป็นลิงก์ของเราหรือเปล่าเนาะมันก็จะเข้าไป นี่นะคะ เข้ามาสู่หน้าลิงก์ของเราแบบนี้เลยนะ ต่อมานะคะที่ศูนย์ช่วยเหลือสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานเว็บไซต์แล้วมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องออเดอร์ล่าช้าการชำระเงินหรือปัญหาเรื่องอื่นๆเนาะสามารถที่จะเข้ามาแจ้งผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะคะ จะมีแอดมินคอยตอบกลับตลอด 24 ชั่วโมงด้วยกันนะ และช่องทางสุดท้ายของเรานะคะ การแนะนำเพื่อนเนาะเป็นช่องทางการสร้างรายได้อย่างหนึ่งเลยนะคะ เพียงแค่ copy link ตรงนี้นะคะ แล้วส่งให้เพื่อนเราหากเพื่อนได้มีการลงทะเบียนได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการผ่านลิงก์ที่เราได้ให้ไปเนาะเราก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่น 15% กันเลยนะคะจ่ายขั้นต่ำอยู่ที่ 100 บาทเลยนะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ SPE SMM ลองเข้ามาใช้งานแล้วเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยนะคะ ได้ยอดไลค์ยอดผู้ติดตามไม่พอเนาะยังได้ค่าคอมมิชชั่นในการโปรโมทเว็บไซต์ด้วยนะ เอาละค่ะเราจะพาทุกคนกลับไปดูว่าตอนนี้ยอดของเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ประมาณ 19 ไลค์นะคะเขาจะลองนี้รอบหนึ่งนะ นี่นะคะ หลังจากที่เรารีแล้วนะคะ ตอนนี้ยอดของเราก็ขยับขึ้นมาเป็น 48 ไลค์เรียบร้อยแล้วนะคะ จากแค่ 19 ไลค์เอง ก็ถือว่าขึ้นมารวดเร็วมากๆเลยเนาะสำหรับใครนะคะที่สนใจบริการดีๆแบบนี้นะคะ ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์ได้เลยนะเราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วเนาะ สำหรับวันนี้ค่ะผู้ผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ